สวัสดีค่ะ ห่างหายกันไปนานกลับมาพบกันเช่นเคยค่ะ มาเปิดกล่องปลากัดไปพร้อมกันค่ะ ข้างในเป็นปลากัดป่าภาคใต้ลูกช้อน จังหวัดตรังสั่งผ่าน Lazada ค่ะ แพ็กเกจห่อหุ้มมาดีใบตองเขียวสดช่วยให้ปลากัดไม่ร้อน ร้านมีเซอร์ไพรส์มีปลากัดแถมมาให้ด้วยค่ะ พืชที่เห็นอยู่ในโหลปลาที่เพื่อนๆเห็นนั้นคือเฟิร์นก้านดำ
ผมไม่ใช่ปลากินนะครับ
ปลากัดถอดสีเนื่องจากเดินทางมาไกลต้องปรับตัวกับสภาพแวดล้อมใหม่ อดใจรอภายใน หนึ่งถึงสอง วัน สีของปลากัดก็จะกลับมาโดดเด่นและสีสวยงามค่ะ ปลากัดป่าภาคใต้หรือจะเรียกปลากัดป่าใต้ก็ได้ค่ะ ปลากัดป่าใต้เป็นปลากัดที่มีขนาดตัวเล็กที่สุดในทุกสายพันธุ์ ด้วยการที่ปลากัดป่าใต้มีขนาดตัวเล็ก เราจะเลี้ยงในขวดแก้วหรือจะเลี้ยงในโหลปลาขนาดใดก็ได้ ไปจนถึงโหลปลาขนาดกว้างก็สะดวกดีค่ะ
โหลกว้างๆก็ดี ผมชอบครับ
เทียบขนาดปลากัดป่าใต้กับปลากัดป่าแก้มแดงภาคกลาง เทียบขนาดปลากัดป่าใต้กับปลากัดหม้อ เพื่อนๆคะ ปลากัดป่าใต้ถึงจะตัวเล็กแต่ใจนักสู้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว
ถึงจะตัวเล็ก เลือดนักสู้ผมเต็มร้อยนะครับ
ตัวเล็กแต่จี๊ดสุดๆ ไร้ความหวาดกลัว ว่องไว ไหวตัวเร็ว ถึงแม้ปลากัดฝ่ายตรงข้ามจะตัวใหญ่กว่าก็ตาม
มันแน่นอนอยู่แล้วครับ
ปลากัดป่าใต้ตัวนี้ ตรงแก้มจะมีสีเขียวเคลือบเป็นสองขีด ตัวจะออกดำ มีเกล็ดเรียงเป็นสีเขียว ชายน้ำตรงปลายแหลมจะมีสีแดงคล้ายหยดน้ำ ตะเกียบคู่พื้นจะเป็นสีแดง ปลายตะเกียบจะเป็นสีขาวชัดเจนไม่แตกภาค จุดเด่นที่เห็นเด่นชัดและมีเสน่ห์มากของปลากัดป่าใต้ก็คือครีบหางค่ะ จะเป็นรูปทรงหางพัดมีเส้นสีเขียวอมฟ้าที่นับได้ สิบสอง เส้น เปล่งประกายสวยงามระยิบระยับ ปลายหางจะมีสีแดงรูปทรงไข่พระจันทร์เสี้ยว หรือเรียกกันว่าวงพระจันทร์นั่นเองค่ะ มีความสุขกับการเลี้ยงปลากัดกันนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ก่อนจบคลิป หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ส่งกำลังใจให้ด้วยการกดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ